กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่องรอต่อต่อ ชาแนล กับบ่าวเหลิมอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ คือเก่าพี่น้องเอ้ย กินกุ้งทอดพี่น้อง มื้อนี้พามากินกุ้งทอดครับผม กุ้งชุบแป้งทอดพี่น้อง พร้อมกับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มสองรส อันนี้เป็นซีฟู้ด ซีฟู้ด อันนี้เป็นน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มลูกชิ้นธรรมดาพี่น้อง ผักแกล้มมันก็มีแครอท แครอท มะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นผักสลัดครับพี่น้องผักสลัดเนี่ย พี่ๆอยู่ต่างประเทศ นอกประเทศในประเทศ ทุกคู่ทุกคนครับ มา แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับพี่น้อง มา เดี๋ยวบ่าวเหลิมนี่ลองชิมไปเบิ่งว่าน้ำจิ้มสองอันเป็นแนวใด รสชาตินี่หัวจะทอดแล้วใหม่ๆครับพี่น้องเบิ่งเปียง อืม อืม กุ้งกับตัวไม่ใหญ่ดอกพี่น้อง ชุบแป้งทอดครับ อืม อืม แซ่บอยู่ แป้งมันนุ่มดีไหมพี่น้อง นุ่มนิ่มดี อืม ใส่ใบมะกรูดพร้อมทั้งใน เดี๋ยวอยู่ลองชิมจิ้มซีฟู้ดมาก่อน ว่าเข้ากันปะ อืม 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 น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติกับกุ้งทอด กุ้งชุบแป้งทอด ถือว่าใส่ได้เข้ากันพี่น้อง น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมีรสชาติความ สมหวานอมเปรี้ยวแน่ธรรมดาพี่น้อง บัดนี้เรามาลองเบิ่งน้ำจิ้มตัวนี้มึง อืม อืม เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นธรรมดาแต่ว่า พอมากินกับ กุ้งชุบแป้งทอดแล้ว รสชาติก็ถือว่าโอเค แซ่บพี่น้อง แซ่บไปคนละแบบครับ ส่วนตัวบ่าวเหลิมให้ ห้าสิบห้าสิบมักทั้งสองครับผมมักทั้งสองบ่แม่นหลายใจเด้ แต่ว่าทิ่มไผบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอามาบัดนี้จวดเลยบ่หลาย อืม อืม กินเพียวๆเลยนี่ บ่มีข้าวแล้วพี่น้อง อืม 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 บรรยากาศ หลังบ้านคือเก่าพี่น้อง พูดนะ เลี้ยงแมงจักจั่นน้องคือเก่า อืม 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 แซ่บคือเก่า อืม อืม <laughs> อืม กรอบ เพิ่นนะ อืม อืม แต่ส่วนหลายเห็นเห็นแต่กินน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะ น้ำจิ้มน้ำพี่น้องเด้อ อืม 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 พี่น้อง อืม อืม แซ่บ คำเดียวสั้นๆรู้เรื่อง <laughs> อืม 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 ห่อ สุดยอดเลยดีพี่น้อง แซ่บครับผม <laughs> บรรยากาศ ตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง บ่าวเหลิมปักเที่ยง พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเนี่ยครับ บ่แม่นมากินข้าว มากินกุ้งชุบแป้งทอด มาได้ครับเด้อครับผม มาแซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมนะครับ อืม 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 ผักกระด กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง เข้ากันได้เบิดกับผักสลัดนี่ มกเว้นข้าวกระซอง อืม อืม กรอบแซ่บ อืมเป็นไง อืม พี่น้อง อืม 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 พี่น้อง กุ้งชุบแป้งทอดมื้อนี้แซ่บหลาย แซ่บเป็นตะนายแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดี่ยแซ่บครับผมสรุปคือแซ่บครับพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมก็ที่ขอลาไปก่อนครับผม แต่ว่าก่อนเราจากกันอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม หรือว่า กินบ่เบิดก็บ่ได้ทิ่มเด้อครับพี่น้อง คันบอกว่าม่วนก็ขอโทษขออภัยครับผมเฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผมได้แซ่บๆมากันกับบ่าวเหลิมครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม